อ๋อให้พี่ออกให้พี่ออกก่อนงั้นแล้วเขาเอาเข้ามาใหม่ใช่ป่ะ
อ๋อออกมาก่อน
โอเค
ไปเลยไปเลย
อันนั้นกูค้างแป๊บแป๊บกูค้าง
ถ่ายคลิปอยู่ปะเนี่ยโนด
เออ
ต้องหัวไม่ได้
กูจะอัดคลิปมันค้าง
เฮ้ยอย่าแซงหน้าดิ
ให้มันเป็นระเบียบ
นิวอย่าแซงหน้านิว
โนดกูหลุด
เฮ้ยมาผมก่อนก็ได้เหรอแต่
ให้มันเป็นระเบียบหน่อยดิ
เฮ้ยสล็อตแมนยืนดิ
เฮ้ยอย่าแซงหน้าดิว ไปเลยกูเตะปากแตกเลย
ได้ตู้เหรอวะ
กูดิไอ้โนดอย่าเพิ่งโนด
ได้ตู้อ่ะ เอ้ยพี่ปักได้เลยพี่ปัก
ฮะทำไมของพี่เป็นแบบเนี้ย
อยากได้ตู้พัน อยากได้ตู้พันจัง
เพื่อไม่ได้โนดกูค้างหลุดไปแล้ว
ทำไมได้ตู้ดำวะได้ตู้ดำทุกคนมาเนี่ยเนี่ย
ได้ตู้ดำเนี่ยได้ตู้ดำด้วย
เยี่ยนักฆ่าไป
นักฆ่าผมตามงลงไปไปไกลๆตีนกู
ไม่
ไปขี้ริ้วไปไป
โนยังไม่ได้
เอาเฮ้ยทำไมไม่ชี้ไม่น้ำฟอร์ไม่น้ำพี่ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยถือตู้ดำทุกคนเลยถือตู้ดำทุกคนเลย
โนยังไม่ได้เลยโน ยังไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย
กำลังไป
น้ำพี่ได้ไงเนี่ย
โนโนกูมาโนกูมาแล้ว
ไอ้สลับไม่ชี้ไอ้หัวหมาไอ้ ไอ้หัวหมีไม่อยู่หลังเลยนะไม่อยู่คนที่อะไรเนี่ย
สล็อตเนี่ยแซงเหรอ
เออ นิสัยไม่ดี
เฮ้ยสล็อตแมนสิ้นนิสัยไม่ดีเลย
ใช่
เอ้ยแซงกันมันไม่ดีนะพี่
เออมันต้องอย่างนี้ดิใช่ แต่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวมีนักฆ่าเยอะนะนะนักฆ่ามึงเอาออกนะไม่รู้ใครนะ
เอ้าไอ้นิวไปเลยนิวดื้อไอ้นิวอ่ะ
นักฆ่าขนตางอนเฮียนั่นนะ
โน้ตจะได้อ่านวิดีโอนานๆหน่อย
ครับครับ
เฮ้ยมันมันมีแคนอื่นมาต่อแถวหลังกู
เฮ้ยไม่รู้ใครไม่รู้ใคร
ทะลุฟ้ามาอะไร
อ้าวไอ้บ้าไอ้บ้า
โนดโนดบอลยังไม่ได้โนด
ไอ้โน่ตัวผู้หญิงแมสซี่ใครวะน่ะพระนครอ่ะ
แม่งคนละอันคนละอันไอ้เหี้ย
ไอ้โนดไอ้ไม้ไม่ได้อยู่ใน ที เอส อ่ะ
โน้ตระวังคนโน้ตระวังคนไม่มีแขนนะโน้ตไอ้
ไอ้ไม้ไม่ได้อยู่ ที เอส ไอ้เหี้ยน่ะไอ้เหี้ยน่ะไม่ได้อยู่
นักฆ่าของตางอนอย่าพี่อยู่
ไม่ออกว่ะ
ใครไม่รู้ใครไม่รู้
พี่อัน โอ้อย่าแซงดิพี่
อะไรอะ ตลอดแม่ชีนนี่มันหน้าด้านจริงๆว่ะ
ดูพี่อ่านท
ทำไมกูได้แบบ
อยากได้ตู้พันไหวเฮีย
ว่ะ พานมองพานมอง
ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยทะลุฟ้ามาหาภรรยาอยู่
ตีหน่อยตีหน่อยแล้วสิบสามสิบสามของสองเพื่อน เฮ้ยกูได้สีแดงเว้ยกูได้สีแดงเว้ยแบบกูเปล่าสีแดงอ่ะ
ไอ้บอลขาว
ไกลไกลไกลออกไปไกลออกไป
ไอ้บอลค้างไอ้บอลค้างไอ้บอลค้าง
ไอ้นิวไอ้นิวไอ้นิว
ไอ้บอลค้างได้บอลค้างกูต้องค้าง
จะร้องทำไมแล้วไอ้นิว
นี่พี่บักเข้าทางนี้พี่บักพี่บักเข้าทางนี้พี่บัก
ำพี่ไก่
เออ
ไก่ไม่สมควรได้ไป
เอาไปพี่บัก
ชิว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 
โอ้ยคิว
ใครมาแซงหน้ากูชิบหายไปแล้ววะ
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่เราอันนั้นไม่ใช่พวกอ๋อ
เฮ้ยทะลุเฮียอะไรเนี่ย
ทะลุทางนี้ทะลุทางนี้เนี่ยทางทะลุทางนี้เนี่ย
ต้องบอกต้องบอก
ทะลุเออชื่อมันชื่อทะลุเอียดเลย มันตีไอ้เฮีย
พี่อ่านจะแซงมัน
เฮ้ยมันไม่ยอมให้พี่ออกอ่ะ
ใครอ่ะ
เนี่ยออกไม่ได้
จะแซงคิวดิพี่อ่านลูก
เออออกได้แล้ว
มันคือสารอพี่ ให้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 
เฮ้ยบอลอย่าแซงคิวดิบอลเฮ้ยไอ้โน่นเลยบอลแซงคิว
เออแม่ผมเป็นคนเปล่าเฮ้ยนายนายทะลึ่งเว้ยนาย
เร็วเร็วรีบแจกรีบแจกเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แค่เรานะข้างหน้าเราอ่ะ
ไอ้ควาย
ทำไมกูได้เนี่ยไม่ได้คิวบีบ้างเขาอ่ะขอโทษขอโทษ
ใน ที เอส มีทั้งหมดเก้าคนอ่ะ
พี่ผมน่าจะ
เออเนตติ้งมีเก้าคน
อันนี้มัน
ดังยังกูคนท้ายตลอดอ่ะกูจะปิดท้ายเว้ย
ไออ่านได้ของเยอะกว่าพี่อีกอ่ะมุสาตัวมันโดนแบนอ่ะตัวมันโดนโน่อ่ะสุดยอดอ่ะไม่รู้อะ
อะไรอันนี้อันนี้หัวนี้รอบแรกไอ้บ้าโอ้ยบ้านี่บ้าเนี่ยไอ้เหี้ยเหี้ยเกือบคนได้แกโอ้ยไก่ก็ตบขี้แตกเลย
ประสาทตัวมันโดนโดนะแล้วเอาของไปหมดแม่งแป๊บเดียวหน้าม้ามันเยอะกว่าพี่อีกอ่ะ
คนถ่ายตลอดนะโนมจำไว้คนถ่ายตลอด
เออมึงก็อย่าไปแจกดิมึงอย่ามึงอย่าไปแจก
ครับ
ไอ้บอลค้างไอ้บอลค้าง
อยู่ก่อน
ไก่ก็งี้แหละไอ้เฮีย
เอาหมดหมดแล้วเหรอ
ว่ายืนเรียงหน้ากระดานมันก็เป็นระเบียบกว่าอีกด้วย
เออ
ยืนเรียงหน้ากระดานแตกทีละคนมันจะได้ไม่งง
เออ
ใช่ไหมโนด
ก็ออกมาแล้วเนี่ย เอาเอ้ยไอไอโน่โน่จะเพิ่งแจกโน่กูค้างไก่บอลสองคน
พี่ก็พี่ก็อยู่ข้างนอก
ชิว
ชิวชิวไป
เอาเลี้ยงใหม่ก็ได้
บอลหลุดนายบอลหลุดบอลหลุด
พ่อให้อาหารลูกพ่อให้อาหาร
เฮ้ยต่อแถวดิกูว่าเรียงหน้ากระดานนี้ก่อน
กูต้อง
อย่าดุพี่อย่าดุอย่าดุเดี๋ยวพ่อให้กระดูก
ได้อะไรฟ้า
เพชรดีกินก็ได้ลูกพ่อให้เพชรดีกิน ลูกโอ้ยอย่าดุนะลูก
เอากูค้าง เฮ้ยกูค้างจริงนะเนี่ยอ้าว
ชิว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 
ค้างตอนเอาของด้วยดูดิ
นอนนอนพี่มาแล้ว
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
ฮะ
มึงมันค้างโนดโนด
เฮ้ยใครได้ปืนก็เปลี่ยนปืนมาถือปืนสไนนายเฮีย
เออกูกูกูเปลี่ยนทุกครั้งก็ได้เลย
ค้างไม่เป็นจังหวะเลยแต่กูกำลังเอาของ
อ้าวไอ้โน่นหลุด เออไปยงเลย
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้โนดโนดกูอยู่ข้างในโนด กูติดว่ะโนด
ไม่รู้อ่ะใครไม่รู้อ่ะอยู่หน้ากูบ้างไม่รู้มันอยู่หลังหมดแล้ว
ไอ้โนด
โนดอยู่ข้างในโนดโนดอยู่ข้างใน โนดโนดโนด โนดยังไม่ได้โนด
ไอ้โนดตีหน่อยเลย
ไอ้อันแซง
เออกูอยากได้คุกเกอร์แล้วก็ตุ
ไอ้อันแซง
เฮ้ยไอ้โน่
ไอ้พี่อ่านแป้งเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเรียงหน้ากระดานดีกว่าเรียงหน้ากระดานเลย
เฮ้ยเราพี่ก่อนเราพี่ก่อนกำลังเข้าเกม
เดี๋ยวต่อแถวคนที่ได้ก่อนดิไอ้เหี้ยไอ้อัน
ไม่ให้คูเกอร์
บอกยี่นี่ออกไปก่อนดิ
กูปิดฉากเอง
กำลังเข้า
ไอ้บิวมาอยู่หลังดิ ไอ้บิวมาอยู่หลังเลย
กวนตีนเลย
ข้าผ่านด่านครับ
คูเกอร์แดงเองนะโนด แล้วก็ตู่
ใช่รอด้วย
เฮ้ยคนในร้านกูนะเว้ย ตบเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ยอมลุกไอ้สัตว์
ใครวะไอ้เฮียเด็กไหนวะแม่เย็ด
ปล่อยแม่งเลยปล่อยแม่งลุยลุยลุย
ไอ้เหี้ยออกไปดิ
มันปล่อยมัน
พ่อ
โลไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ยเห็นไหมมันแม่ของกูแล้วไอ้เหี้ย ข้าวน้ำพ่อต่อยกูไปไอ้สัตว์
โนดพี่มาแล้วโนดพี่มาแล้ว
หาพ่อแม่มึงเหรอ
อ่ะอะไรวะ
เป็นอบังเหรอ
ไอ้โน่ตัวหนึ่งไหมโน่
ไปไปไปแทนแทนลุย